สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ศาสนาพุทธในประเทศไทยของเรานั้น มีผู้นับถืออยู่เป็นจำนวนมาก และเพื่อเป็นการเผยแพร่ พระพุทธศาสนา เฮียแฮก จึงได้ตั้งสัจจะไว้ว่า จะจัดทำคลิปเสียงอ่านพระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จนครบ สี่สิบห้า เล่ม ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ไปจนกว่าจะสิ้นชีวิต ไปจากโลกใบนี้ เพื่อให้ประชาชนทั่วไป มีปู่ย่าตายาย ผู้เฒ่าผู้แก่ หรือผู้พิการ ที่ร่างกายสังขาร ไม่เอื้ออำนวย ในการอ่านจากหนังสือพระไตรปิฎก ก็ใช้วิธีการรับฟัง จากเสียงอ่านได้อีกช่องทางหนึ่ง ในโอกาสนี้ เฮียแฮก ขอขอบพระคุณ และขออนุโมทนาบุญในการจัดทำคลิปเสียงอ่านนี้ ให้กับคณะผู้จัดทำ เว็บไซต์ แปดหมื่นสี่พัน ดอท โอ อาร์ จี ขออนุโมทนาบุญนี้ ให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ พระโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ รวมถึง เทพ พรหม ยม ยักษ์ เทพบุตร เทพธิดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณบิดามารดา ของข้าพเจ้า และผู้สำเร็จทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญนี้ ที่เกิดจากการอ่านเผยแพร่ พระพุทธศาสนา ให้กับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ประยุตโต คณะผู้จัดทำ พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยทุกท่าน ท่านอาจารย์ธรรมโชติ จากเว็บไซต์ พระไตรปิฎกออนไลน์ ไตรปิทากา ดอทออนไลน์ ดอทบล็อกสปอต ดอทคอม และกัลยาณมิตร กัลยาณธรรมทุกท่าน ขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้กับพระยาอินทร์ พระยาพรหม พระยายมราชทั้งหลาย พระแม่ธรณี เทวบุตร เทวดา ผู้รักษาบ้านเมือง องค์พระสยามเทวาธิราช ผู้รักษาประเทศไทย ตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่มีมาในอดีตชาติ ซึ่งเกิดมาชาตินี้ เป็นคนก็ดี เป็นสัตว์ก็ดี เป็นเปรตวิสัย สัมภเวสีที่ไหน รวมถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วย เมื่อมารับแล้ว ขอให้อนุโมทนาร่วมกัน และขอให้มีความสุขความสบาย ด้วยกันทุกฝ่าย กรรมใดที่ล่วงเกินกันไว้ ในอดีตชาติ และชาติปัจจุบัน ก็ขออโหสิกรรมต่อกัน ขอให้กรรมเหล่านั้น จงยุติกันในชาตินี้ เทอญ